มาแล้วจ้ากับ vlog พาทุกคนไปเที่ยว Harbin เป็นทริปที่เหมียวรอคอยมากเลยนะคะ และเหมียวจะพาทุกคนไปสัมผัสกับตลาดถนนคนเดิน
ยี่สิบหยวน 给他给他
แต่งชุดถ่ายรูปที่โบสถ์เซนต์โซเฟีย ที่ขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องเข้าไปนั่นก็คือหมู่บ้านเห็ดนี่เองค่ะ ใครนะคะที่ดูคลิปนี้เหมียวมั่นใจเลยว่าทุกคนจะต้องรัก Harbin แบบที่เหมียวรักแน่นอน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เหมียวถึงแล้วอยู่สนามบินที่เซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าผู่ตงจีฉางนะคะ เตรียมตัวที่จะไป Harbin กัน ใช้เวลาเดินทางอยู่ที่ สาม ชั่วโมงกว่าๆจากเซี่ยงไฮ้นะคะ เขาบอกกันว่าถ้าคุณอยากจะมา Harbin ในช่วงที่หนาวที่สุดเนี่ย ให้มาตอนเดือนธันวาถึงกลางกุมภานะคะ เพราะว่าเขาจะมีเทศกาลหิมะจัดน้ำแข็งอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งเมือง Harbin เนี่ยสามารถมาได้ทั้งปีเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันคือหนาวที่สุด มันหนาวถึงขั้นลบสี่สิบองศา ดิฉันก็เตรียมกระเป๋าแบบจัดเต็มมามากๆเลยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าอันไหนใส่อยู่ไม่อยู่บ้างนะ ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่มันจะหนาวขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วพร้อมลุยหรือเปล่า ไปไปเจอกันที่ Harbin 我不知道在哪个，我忘了。ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง Harbin กันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเรามานอนที่โรงแรมจินเจียงกลางหมู่บ้านเลยนะ ที่แบบมันมีถนนคนเดินด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว แล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ มันยังไม่ค่อยเห็นน้ำแข็งใช่ไหมนี่อยู่หนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันไปตอนนี้นะคะอยู่กันที่ Harbin นะคะ แล้วก็ข้างหลังของเหมียวนะก็คือ ถ้าเกิดว่าใครต้องการหาพ็อปอะไรเนี่ยมาหาร้านลุงได้เลยนะ คือของเขาเยอะมาก มีทั้งทุกอย่างที่แบบเตรียมตัวพร้อมกับความหนาวนะคะ แล้วก็น่ารักเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรบ้าง
你说你说
บอกเขาสิ
สวัสดีครับ你说
萨瓦迪卡。
如果如果人前来你的店也可以来找你是吧
OK OK，
เอ อมาหาเขาได้นะคะ แนะนำ欢迎来大街ใช่ไหม
欢迎大家来到 Harbin 中央大街啊。
อ๋อ อ๋อ泰国人
OK OK
โอเคสวัสดีครับ
OK，萨瓦迪卡。
ใครจะมาเลือกของนะคะ ก็มาร้านนี้ได้เลยนะ ที่เมื่อกี้คุณลุงนะใจดีมากๆ เอาคลิปเหมียวนะ ไปให้คุณลุงดูนะ แล้วก็บอกเขาว่าขอลดราคา ลุงใจดีมากมากแบบเขาบอกว่า เอ้ยเป็นคนไทย เวลคัมมากจริงๆนะทุกคน这个这个一个多少？一
十块钱
十块钱
啊，
有微辣吗？有中辣อ๋อ
吃啥辣的吗？可以，辣的不辣的微辣都行。
อ๋อนี่ก็คือมีหมดเลย
来几根？
เอาไหม
一根辣椒要不要？
我要两个。
不要。辣椒要不要？一个不要辣椒，你呢？
多少钱啊？微辣还有中辣。
两个。你两个，一个微辣，一个中辣，十元一根。
กินไส้กรอกของตงเป่ยกันเซียงจินเคยมา
可以，OK OK。
อ่ะ
吸收款十元。
ยี่สิบหยวน
这个是中辣的，能拿两。
给他给他
来，烤红肠的来这儿的来，
อืมอร่อยอ่ะ
收二十。
好吃啊
好热吧？好吃吧？
好吃บ๊ายบายบ๊ายบาย
好吃吗？哈尔滨红肠。
好吃好吃อันนี้คือไส้กรอกตงเป่ยนะคะ ที่ต้องมากินที่ฮาร์บิน
正常的。
คืออร่อยมาก แล้วก็เลือกพริกได้ด้วยนะว่าแบบเผ็ดเบอร์ไหน
拿袋喝，后边没有了。
อู้
拿袋吧，
อร่อยอ่ะ
十元。
อันนี้นะคะ เราก็มาถ่ายจุดนี้จุดแรกกันตรงนี้ได้นะคะ ตัวใหญ่ๆตรงนี้ โอ้อันนี้นะคะ จุดมุ่งหมายที่แรกของเราก็คือ วิหารหรือว่าโบสถ์เซนต์โซเฟียนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆกัน เอ๊ะ ระหว่างทางเราเจอนี่ด้วย โหเยอะมาก ทางหูลูกอันนี้คืออะไรเนี่ย ทุกคน ตอนนี้ที่อยู่ก็คืออยู่ฮาบินแล้วนี่ พริกหยวก พริกหยวก แตงกวา พริก ล่าเถียว กล้วย เฮ้ย มันสามารถทำทางหูลู่ได้หมดเลยอะกินได้ไหมเนี่ย แต่น่าจะกินได้นะ แต่ว่า ตอนนี้อิ่มมากเลย เดี๋ยวหาจังหวะมากิน เดี๋ยวพาไปดูร้านกันว่าเขามีขายอย่างอื่นบ้างไหมนะคะ ไปดูกันไปดูกัน
ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วนะคะก็คือโบสถ์เซนต์โซเฟีย เอ้ยวิหารเซนต์โซเฟียอยู่ข้างหลังเหมียวนะ คือคือใหญ่มากแล้วก็เหมือนเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะคะที่ทุกคนที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนจีนเนี่ยก็มาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะถ่ายรูปกัน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะชื่อเออเตียนแล้วก็มี หิมะโปรยๆด้วยเก๊ถึงแม้ว่าจะมาเยอะแต่ว่าก็มีอยู่นะ ว้าว ตอนนี้ก็คือเงียบมากแล้วก็เรากำลังจะกลับโรงแรมกันนะคะ อืม ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตัว information หรือว่าตัวข้างหน้าแล้วนะซึ่งเขามีหลายโปรแกรมมากๆเลยเริ่มต้นก็คือถ้าเกิดว่าซื้อแค่ตั๋ว ซื้อแค่ตั๋วเข้างานเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดหยวน แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้มากกว่านั้นอ่ะก็จะจะมีเซตให้ซึ่งมันมีทั้ง A B C มีรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะเลือกเซตไหน ก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกันนะคะจะซื้อตั๋วเป็นแบบ C ซึ่งราคาอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดหยวนนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่ง อ่า可以玩อ่าโอเค二十我要我要买 C 套 C 两两个人
来，啤酒一个，
两位
手机支付点开来。
这个
我跟您说一下，女士，
嗯
一会儿您进去坐，先坐车子，
嗯
在车子的终点站的这个位置，十点钟还有表演，免费观看的这个位置。
什么什么什么？
<laughs>
再再说一遍，再说一遍。
这是您现在的位置，
现在在在那在这
游客中心。
啊
一会儿进去到这儿坐车子，直走个五十米就能看得到。
嗯
然后车子沿着外环的线路一直给您送到这个彼得洛夫艺术宫。这里，
嗯嗯
在这艺术宫里面，十点钟有俄罗斯歌舞表演，十点钟免费的，都可以去看。
啊，来得及吗
啊，来得及，来得及。
？OK，
然后在这个周围就是咱们二百三十八元套票里边项目的地方。
这个是全部在这是吗？OK，
对对对，一目了然，都能看得到。
嗯
您现在拿着票出门右转，直接可以进去了。
啊，好好好好，OK，
OK 了啊，
好嘞，
哎，玩的愉快啊，不用客气，再见。
谢谢，拜拜。อันนี้ ตอนนี้นะคะก็ได้ตั๋วมาแล้ว เต้นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้วก็ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ โอ้ สวยมาก
เริ่มเค้ก
จุดแรกเข้ามาก็คือเจอตรงนี้เลย แล้วก็ตอนนี้ลบเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะลบยี่สิบองศาแล้วค่ะหนาวมากแล้วก็ควันออกปากด้วย อันนี้เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมอื่นกันต่อ นี่ฮาว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราวันจะไปข้างหน้ากันนะ ทรงนากตีฝัง เดินไปเองไม่ได้นะคะ ต้องให้เขาพาไป ไปกัน เดี๋ยวเราจะไปตามจุดต่างๆที่เขาเขียนไว้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ถึงขนาดไหนกัน ถึงแล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะเล่นกันก็คือ ม้ารถเลื่อนอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เราซื้อตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะที่เราบอกก็คือสามแพ็กเกจ ซี นะคะสามสิบหยวน เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกัน ตอนนี้นะคะ เราต่อคิวอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวใช้บัตรอันนี้ เข้าไปเล่นกัน กินบรรยากาศเอา ฟิน ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว ว้าว อืม โคตรสวยอะ เสร็จไปแล้ว หนึ่งรอบกับน้องมาคนเก่งปรบมือให้น้องมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมอื่นอีกนะคะ ไปกัน พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ต้อง ขึ้นลิฟต์ขึ้นไป น่าจะชั้นไหนไม่รู้ แล้วก็สไลด์ลงมาแนะนำให้ทุกคน ปิดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าลมมันจะแรงมาก นี่ก็คือชุดแล้วก็พอพอเราต้องปลอดภัยแล้วก็ มีความสุขกับการเล่นด้วยนะคะ ก็คือแต่งให้เต็มนิดนึงนะคะทุกคน ลุย
โอ้ยเราไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ สนุกมาก แต่ว่าเร็วมาก เร็วแบบ เร็วแบบเร็วตะโกนอะไม่ทันอะไรเลย คือ สนุกมาก สนุกมาก ก็คือจุดนี้นะคะที่เหมียวมาเล่นสไลเดอร์นะคะ ก็สามารถมาเล่นกันได้ แต่ว่าคลิปไม่มีจริงๆ เพราะว่า มันเร็วแล้วก็ไวมากต่อประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าเล่นได้อยู่ประมาณสองอึกใจนะ แต่สนุกมากจริงๆ แนะนำให้ทุกคนมากันนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้มาถึงกันแล้วอยู่ที่หยินเลอร์กงหยวนหรือว่าอุทยานที่เป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือ อุทยานแห่งความบันเทิงหรือว่าเสียงเพลงนะ ข้างหลังของเหมียวนะคะ ก็คือ น้อง snowman ตัวใหญ่ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป ข้างหลังกัน ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วทุกคนไฟสวยมาก ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะ ก็คือสวยแล้วก็หนาวมากนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนจะหนาวกว่านี้อีกนะ ตอนนี้ถือว่ายังหนาวไม่มากหรอ หนาว หนาวมากเลย
ตอนนี้นะคะ รถของเรากำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่เทศกาลน้ำแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฮาร์บิน
ข้างในเขาเนี่ยเป็นเทศกาลที่แกะสลักไปด้วยน้ำแข็งต่างๆ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีแสงไฟแบบนี้ละค่ะ ที่มีหลากหลายสีซึ่งถามว่าตัวดิฉันไปไหน ก็คือดิตัวดิฉันลื่นล้มอยู่จ้ะ ล้มแบบระเนระนาดเลยนะคะ เหมียวก็เลย อัดแล้วก็ตัดต่อมาให้ได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่าในนั้นน่ะมันหนาวมากทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครทนความหนาวได้นะคะ แล้วก็มาแต่หัววันเนี่ยก็สามารถมาต่อคิวเล่นสไลเดอร์เนี่ยได้อีกเพียบเลยค่ะ บอกได้เลยว่าที่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่คนไทยชอบมากันมากๆเลย เหมียวเองก็ยังอยากกลับไปซ้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแต่งหน้าให้นะคะวันนี้ วันนี้จะแต่งตัวเป็นชุดอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาที่ร้านนี้ได้นะ ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะลืม สามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน รวมแต่งหน้ารวมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันที่ข้างล่างที่วิหารเซนต์โซเฟียที่ Harbin
你你
怎么样？漂亮吗？
你别动，你别动，
哦，别动。
嗯。
เป็นไงบ้างคะ สวยไหม สวยไหม漂亮吗？三九九，化妆包括打扮包括拍照一起。然后它有很多你们可以选，女生男生都有。สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
欢迎大家
欢迎大家
来
来
来哪里？
哈尔滨
干嘛？
打卡旅拍。
啊？
<laughs>
<laughs> 怎么关注你呢？
嗯，
怎么关注你呢？
怎么关注我呀？
啊？
来哈尔滨体 <laughs> 打卡旅拍。
<laughs>
哎呦我，
他说泰国人来哈尔滨太多人了，
呃，来索菲亚教堂。
还有他可以做泰国菜，是他喜欢泰国菜
嗯
ฉะนั้นนะคะ หลายคนก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะ
嗯
คือเขาดูแลดีมากทุกคนนี่ก็คือแต่
嗯，尤其爱吃ผัดไทยผัดไทย
<laughs> ผัดไทยอร่อยมาก
ผัดไทย
อ่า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 
都骂我。
怎么可能啊？你很可爱。นานๆจะได้เป็นเจ้าหญิงนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ มาหาเขาได้นะคะ น่ารัก你叫什么名字？
呃，七七。
西西，可以找西西，可以吗？
可以。
<laughs> ใครที่มาถึงวิหารเซนต์โซเฟียนะคะ ก็แนะนำให้ลองมาแต่งตัวแล้วก็เป็นชุด princess หรือว่าชุดแบบที่เหมียวให้ดูไปนะ คือจริงๆมันมีหลายร้านมากๆ เยอะมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็สนุกมาก แต่ว่าตอนนี้คือหนาวมากลบ ยี่สิบ องศาได้มั้ง แล้วคือไฟมันปิดตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะคะ ก็เลยถ่ายต่อไม่ได้แล้ว พูดยังมีควันออกปากเลยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องราวดีๆอะไรเกี่ยวกับประเทศจีนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมียวทำคลิปดีๆแบบนี้แบ่งปันไปหาทุกคนด้วยนะคะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย หนาวมากเลย
ฮัลโหล 大家好 ตอนนี้เหมียวถึงแล้วนะคะ เราถึงอยู่กันที่ China Snow Town อยู่ที่ฮาร์บินนะคะ แล้วเราก็มีไกด์ส่วนตัวแนะนำด้วยนะคะ ก็คือพี่โบ พี่โบเรียนฮาร์บินมามากี่ปีแล้วนะพี่โบ
สวัสดีค่ะ อ่า หลายปีแล้วเนาะสี่ห้าปีละหกปี
แล้วที่นี่เขาเขามาเที่ยวกันตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนพี่โบ
อ่า จะเริ่มช่วงประมาณปลายเดือนสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็ลากยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาประมาณนี้ราวๆนี้
ถึง ทำไมคนชอบมาที่นี่กัน มันมีกิจกรรมอะไรให้บ้างพี่โบ
ก็หิมะหมู่บ้านเห็ดเห็ดคล้ายๆก็คือมีหิมะตกตกลงมาปกคลุมก็สไตล์คล้ายๆเห็ดเห็ดเนาะเห็ดสีขาว
อ่า เออ แล้วก็ฮิตกันมากด้วย
ๆใช่ค่ะ
อันนี้เข้าไปนี่เสียค่าเข้าเท่าไหร่พี่โบ
ค่าเข้าหมู่บ้านเห็ดร้อยเก้าสิบแปดหยวนต่อคน
ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งพันบาท แล้วถ้าเกิดว่ามาที่เนี่ยควรจะมากี่วันในความรู้สึกพี่โบแบบโป
หนึ่งคืนสองวันพอ
อ่า แล้วควรจะมานี่แบบลบกี่องศาถึงจะแบบ feel feel good
บอกไม่ได้ค่ะ แต่ละปีไม่เหมือนกันหิมะตกขึ้นอยู่กับหิมะตก
อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่โบจะพาเราไปทัวร์นะว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไปกันเลย เจอน้องเจอน้อง กินมันเผา
ตีกว่า ตีกว่าค่ะ ตีกว่า ตีกว่าขาวตีกว่า
ตีกว่าไหน อันนี้ก็คือหน้าตาของอาหารของคนฮาร์บินนะคะ ที่ที่มาฮาร์บินแล้วก็ต้องมากินกัน อันนี้ก็คือต้งหลี อันนี้ก็คือถังหูลู่ที่หน้าตาไม่เหมือนกับเมืองอื่นๆนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก แบบใครมาต้องมาลองนะ อันนี้ก็คือสามารถเช่าได้นะคะ มีให้เช่าด้วย เอาไปลองเล่นลากเรือเนี่ย โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอ๋อมีให้กินด้วย สวยมาก หิมะเป็นชั้นๆ เป็นก้อนๆ แบบนี้เลย ตรงนี้ก็มีอาหารข้างทางแบบหลากหลายร้านเลยนะคะ เป็นอาหารของชาวตงเป่ยที่ฮาร์บินเขาขายกันนะคะ ก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลย พี่โบอันนี้คืออะไร
ปลา
ปลาแช่แข็งก็คือฟรีซกันตรงนี้เลยทีเดียว เออ สุดยอด ต้นไม้ก็คือจะแข็งแล้วก็มีหิมะปกคลุมแบบนี้ เราสามารถเดินเล่นได้ทั้งเส้นไปเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือผลไม้แบบแช่แข็งแบบไม่ต้องแช่แข็ง ก็คือแบบนี้ได้เลย น่ากินมาก ส่วนก็เป็นไอติม นี่ ไอติมรูปบ้านหิมะ พี่หมูมาจีนเป็นครั้งแรกไหมคะ
ใช่ครับมาครั้งแรกครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โหหนาวมาก
ฟินไหมฟินไหม
เย็นมาก
ทำไมถึงเลือกมาฮาร์บินเป็นเมืองแรก
จริงๆฮาร์บินเป็นเมืองในฝันฝันมาสามสี่ปีแล้วครับ
โอ้โหว่าว่าว่าอยากจะต้องมา
ว่าอยากจะมาที่นี่ใช่
แล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอยมาสามสี่ปี
คุ้มมากครับคุ้มมากสวยมาก อยากให้มากันทุกคนเลย
แล้วแบบใครที่แบบมองมองประเทศจีนแบบว่าแปลกๆ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ย ตอนนี้จีนพัฒนาแล้วครับผม เจ้าหน้าที่
เออ พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
อัธยาศัยดีมาก
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
พูดภาษาอังกฤษเหรอว่า
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่พูดภาษาอังกฤษได้ไหมแบบคุยสื่อสารยากไหม
ยาก
ยาก แต่ว่าเขาก็แบบ welcome คน ไทย
welcome welcome คนไทยครับ ช่วยเหลือเป็นมิตรดี
เออ ดีมากๆ ก็แนะนำให้ใครหลาย
ใช่ แนะนำให้มานะครับ
ๆ คนมา
ฮาร์บินสวยมาก
เนาะ ตอน
อยากให้มา
ตอนนี้ก็คือตาแตกกันไปแล้วหนึ่งแบบ โอ้ มันสวยขนาดนี้ แล้วเมืองเมืองต่อไปที่อยากจะมาเมืองไหนคะพี่พี่หมู
ใช่ เอ่อเมืองต่อไปที่อยากจะไปเหรอ
อ่าใช่ใช่
น่าจะอยากไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ครับ
อุ๊ย อุ๊ย ต้องมาหาเหมียวแล้วแหละ เอ้ย welcome นะคะทุกคน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเดินมาเรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าหนาวสั่นมากนะคะ ก็คือมาเข้าตรงนี้ได้นะ เป็นจุดพักเหมือนจุดพักรถ แต่ว่าเป็นจุดพักร่างกายคนนะคะ ก็คือ อันนี้ช่วงอิ่มตัวได้นะ
他们不是泰国人吗？
他怎么知道我是泰国人呢？
那你的普普通话说的蛮好。
哦，对，我们是泰国人。สวัสดีค่ะ
对，萨瓦迪卡，你们说话说的对十四，
十十四。
对，
是是。
你们说话说的普通话说的很好，
哦，谢谢谢谢。
还能听懂我说，还能听懂我说这普通话。
哦，对，当然。อันนี้คือมันเผา
还有小的，这么点儿的，袖珍的，可甜了。
这个多少呢？
这个没多少钱，几块钱。
几块钱？
อร่อยมากมันนะเดี๋ยว
พี่โบมากินนะคะ อืมแข็งมากแบบว่าเปรี้ยวๆอ่ะสตรอเบอรี่ต้องเปรี้ยวใช่ไหมอืมแต่อร่อยนะ ใครมาฮาร์บินนะคะ ก็แนะนำให้มาลองสักครั้งหนึ่งนะว่าแบบ แต่ว่าระวังเสียวฟันด้วยนะคะ มาลองนะมาลอง ไปเที่ยวต่อปะถ้าเกิดอันนี้เห็นที่เซี่ยงไฮ้มันก็จะไม่ได้แข็งขนาดนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์บินมันก็เลยจะแข็งเป็นแบบนี้แหละ ตรงนี้นะคะก็คือจุดหมู่บ้านเห็ดที่เราต้องเข้าไปข้างในกันนะคะ แล้วก็ซื้อบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหยวน ซึ่งเปิดตอนบ่ายสามเป็นต้นไปนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปตอนนี้ก็จะได้อารมณ์ feel แบบตอนกลางวัน แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มสี่โมงมันก็จะได้ feel แบบมืดๆหน่อยนะคะ เข้าไปกัน ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ ที่เราเสียเงินไปนะ ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆสิ มันสวยมากจริงๆ แนะนำใครจะมานะคะ ก็ให้มาช่วงพฤศจิกาถึงกลางกุมภาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีหน้าแล้วก็มีเทศกาลของเขา แอบไปเจอน้องเขาเล่นกันอยู่นะคะ มาดูตรงนี้ดีกว่า น่ารักมากเลย ก่อนกลับมีอีกหนึ่งแมตช์นะคะ ก็คือเลเซอร์ตรงภูเขา สวยมากเลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งเองนะ แล้วก็คนก็คือทยอยเดินมาเล่นที่ลานสกีกันที่นี่เยอะมากมากเยอะมากจริงๆนะกว่าตอนแรกๆ เพราะว่ายิ่งดึกยิ่งสวยนะคะ แล้วก็ยิ่งหนาว หนาวมากจริงๆ แล้วก็ลื่นด้วยใครที่มาที่นี่ก็อยากให้เตรียมตัวเตรียมร่างกาย แล้วก็ใส่มาหลายๆชั้นให้พร้อมเลยนะ เพราะว่าเหมียวใส่มาเยอะมากก็คือหนาวไหมก็หนาวแต่ว่าเราก็มีซื้อแผ่นแปะความร้อนอะไรอย่างเงี้ยซื้อเพิ่มเข้าไปนะคะ มันก็จะไม่หนาวนะ ใครที่อยากรู้เรื่องราวอะไรดีๆเกี่ยวกับประเทศจีนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย